ใครกันนะที่กำลังตกหลุมรักคุณอยู่นะคะ ก็เป็นคลิป Random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค energy พลังงานกันก่อนนะ ก็ในคำถามเชิงแบบนี้เนี่ยนะคะ อยากให้เปิดใจกว้างๆนะคะ ไม่ต้องนึกถึงใครทางนั้น ไม่ต้องนึกถึงสเปค ไม่ต้องนึกถึงแฟนเก่าแฟนใหม่ แฟนคนไม่ต้องนึกถึงใครนะคะ เอาเป็นว่าเปิดใจกว้างๆก็แล้วกันนะคะ ไหนมาเช็ค energy พลังงานกันหน่อยนะคะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อได้เลยนะ อือหือ คุณกำลังมีความรักหรือเปล่าคะ ดูเหมือนจากหน้าไพ่นะคะ กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กำลังเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะคะ energy จากไพ่ดู happy มากเลยอะดูแบบ ดูมัน fulfill เนาะ ดูมัน happy จังเลยนะคะ เป็นอะไรยังไงอีก โอ้โห รู้สึกว่าสวยและรวยมากนะคะ energy จากหน้าไพ่ อาจจะมีคนที่เข้ามาเปย์คุณ อาจจะมีคนที่เข้ามา support คุณนะคะ ในช่วงนี้ รู้สึกว่า energy จากไพ่ค่อนข้างที่จะ happy มากๆเลย ไม่มีใคร happy เท่าคุณอีกแล้วสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีนะ เป็นคนที่สวยเป๊ะ เป็นคนที่รักความสะดวกสบายค่ะ จะให้ไปเดินป่า จะให้ไปทำอะไรที่มันลำบากลำบนอะไรอย่างนั้นอะไม่ ขอแบบนอนอยู่ห้องสบายๆดีกว่า ฉันรักการนอนอยู่ห้องเฉยๆ ติดขี้เกียจนะ <laughs> ติดขี้เกียจนิดนึงนะคะ energy จากหน้าไพ่ เป็นคนที่ต้อง keep look อืม เป็นคนที่เหมือนแบบว่า old money อะค่ะ อืม แต่งตัวสไตล์นั้น เป็นคนที่แบบ แบบ quiet luxury อะไรอย่างเงี้ยนะคะ energy จากหน้าไพ่ เออ ดูแบบว่าสวย ดู ดูสบายสบาย ดูเย็นตาเย็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้สวยแบบอุ้ยร้อนแรงอะไรอย่างนั้นนะคะ ไม่ใช่ อืมไหนมาเข้า topic กันดีกว่านะคะ ว่าใครกันนะที่กำลังตกหลุมรักคุณอยู่ในตอนนี้อืม คนคนนี้เขาเหมือนเคยผ่านเรื่องราวความเสียใจความโศกเศร้ามาค่ะ เออ เขาอาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้นะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา โอ้โห เจ็บหนักเลย คนคนนี้นะคะ แล้วเป็นยังไงอีก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีแบบความต่างบางอย่างนะคะ อย่างเช่นเรื่องอายุเรื่องภาษา มีความห่าง มีแกปบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้ว่ามันมันต่างกันเนาะในความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่ บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานะของความรักต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วเขาจะเข้าหาคุณอย่างไรคะ โอ้โห เปย์ค่ะ การเข้าหาของเขาคือการเปย์ การเข้าหาของเขาคือการ support คุณนะคะ การเข้าหาของเขาเป็นการเข้าหาแบบจู่โจมเลยค่ะ ไม่ได้เหมือน ไม่ได้มีการวางแผน หรือไม่ได้มีการแบบจะต้องทำตาม step หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ เขาจะเข้าหาเลยทันทีนะคะ เขาจะชัดเจนนะคะ เขาจะจู่โจมเลยว่าเนี่ยเขาชอบคุณ เขาขอจีบนะ เขาจะชัดเจนมากๆนะคะ กับคนคนนี้ที่เขาพยายามเข้าหาคุณ อ่ะ เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่าว่า แล้วเขาจะเข้าหาเราในช่วงไหนเวลาไหนนะคะ ประมาณไหน อืม ที่เห็นจากหน้าไพ่นะ ประมาณเดือนมีนา ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ในช่วงนี้นะคะ ช่วง ช่วงปีนี้อ่ะ ก็เป็นประมาณมีนาปีหน้า อืม แต่ว่าเป็นต้องเป็นช่วงกลางคืนด้วยนะ อาจจะมีงานแบบปาร์ตี้ ถ้าไม่ได้เป็นช่วงมีนา อาจจะเป็นงานลอยกระทงที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน แล้วแบบ แบบถูกชะตาจังเลย บังเอิญเจอกันในเทศกาลงานสำคัญงานรื่นเริงนะคะ อ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบซิเป็นช่วงเวลาไหน โอ้โห energy ชัดนะคะ ประมาณเดือนธันวา เหมือนเป็น destiny เนาะ เหมือนเป็นโชคชะตานำพาให้เราทั้งคู่มาเจอกันอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะ เป็นช่วงเวลาที่ ที่ใช่สำหรับคนสองคนที่จะได้มาเจอกันในช่วงนี้นะคะ อืมยังไงก็ขอให้คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยแฮปปี้แล้วก็สมหวังในเรื่องความรักนะคะ